มาดูกันค่ะ พลังงานความน่ารักในตัวคุณนะคะ 7 วันจะทำสักหนึ่งครั้ง เมื่อก่อนจะเป็นออร่า ตอนนี้แม่หมอเปลี่ยนเป็นความน่ารัก มาดูกันค่ะว่าความน่ารักในตัวคุณมีพลังงานแบบไหน ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่มีใครรู้ตัวเราเท่าตัวเราเอง แล้วก็ดูซิว่าจะดึงดูดอะไรเข้ามา ขอดูใบที่ 1 ก่อน พลังงานในตัวคุณมีความน่ารักอย่างไรในด้านใดช่วงนี้นะคะ โอ้ยคุณเป็นความน่ารักคือคุณเป็นคนที่เอาชนะใจตัวเองและเรียนรู้ที่จะเคารพเป้าหมายและความฝันของตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณจะไปติดหล่มความคิด stuck อยู่หยุดนิ่งอยู่หมด passion อะไรก็แล้วแต่แต่แม่หมอบอกเลยว่าตอนนี้คุณเอาชนะเรื่องนั้นได้แล้ว คุณทำความเข้าใจเรื่องนั้นกับตัวเองได้แล้ว มันทำให้คุณสง่างามขึ้น มันทำให้คุณมั่นใจขึ้น มันทำให้คุณมีพละกำลังและกล้าหาญที่จะรับผิดชอบเป้าหมายความฝันของตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ หกไม้เท้าเนี่ยพลังงานของ Victory หรือชัยชนะ มันไม่ได้แปลว่าเราต้องไปสู้หรือไปรบกับใคร แม่หมอคิดว่าหกไม้เท้าส่วนใหญ่คือสู้รบกับความไม่เชื่อใจของคนรอบข้าง หรือบางทีก็เป็นเพราะว่าตัวคุณนั่นแหละ มีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้รู้สึกแล้วว่ามันไม่ได้สำคัญ ความมั่นใจความไม่มั่นใจนั้น อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้และมีมุมมองหรือทัศนคติกับเรื่องนั้นอย่างไร และแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะสรุปบทเรียนได้อย่างยอดเยี่ยม คุณรู้แล้วค่ะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมันไม่ได้ คุณไม่เข้าใจมัน ก็ไม่จำเป็นต้องเอาชนะมัน แค่เรียนรู้ที่จะดูแลกายใจตัวเอง การเอาชนะตัวเองไม่ได้แปลว่าต้องรบกับตัวเอง แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราตกหลุมอากาศ ตกหลุมความคิด หดหู่ห่อเหี่ยวใจ คุณฟื้นคืนขึ้นมาได้ นั่นคือความน่ารักในตัวคุณ และแม่หมอจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งของไพ่ใบนี้ความน่ารักในตัวคุณคือการเสียสละตัวเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเสียสละ แต่มันเกิดจากแรงบันดาลใจ คุณมีความฝันค่ะ และมีแรงบันดาลใจที่อยากประสบความสำเร็จ อยากลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อตอบแทนหรือเพื่อดูแลคนที่คุณรัก แต่คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะสำเร็จแค่ไหน คุณรู้แค่ว่าถ้าวันนี้ฉันสำเร็จ คนในบ้านสำเร็จ ถ้าวันนี้ฉันมีชื่อเสียงได้ ถ้าวันนี้ฉันสามารถมีจุดยืนในชีวิตได้ ฉันสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น มันไม่ใช่ความน่ารักของคนที่ต้องการชื่อเสียงค่ะ แต่มันเป็นความน่ารักที่เกิดจากจิตใจที่อยากจะทำตามเป้าหมายความฝัน เพราะเจตนาแรกคือการปกป้องดูแลคนที่รัก และการอยากจะประสบความสำเร็จ เพราะอยากจะพึ่งพาตัวเองและไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเพราะตัวเอง เลิศนะคะ สง่างามมาก ตอนนี้แม่หมอบอกเลยว่าผู้คนจะเริ่มชื่นชมคุณ ผลงานที่คุณทำไปเริ่มโดดเด่น เสน่ห์ออร่าเริ่มเข้าตาผู้คนมากขึ้น เสน่ห์ออร่าของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่กายภาพภายนอก ไม่ใช่รูปลักษณ์ ไม่ใช่คนที่แบบต้องดูดีเลิศ perfect แต่ความน่ารักในตัวคุณคือคุณเป็นคนที่เก่ง ขยัน มีแรงบันดาลใจ เรียนรู้ที่เอาชนะใจตัวเอง ต่อให้จะเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียง โปรไฟล์ไม่ได้ดีอะไร หรือไม่ได้มีต้นทุนในชีวิตตั้งแต่แรก แต่คุณไม่เคยยอมแพ้ คุณไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยจ่อมจม ไม่เคยทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำ ต่อให้เคยทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำหรืออย่างที่หมอพูดว่าติดหล่มความคิดตัวเอง คุณก็ถอดถอนตัวเองขึ้นมาจากตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นความน่ารักของคุณคือคนคนหนึ่งอะที่เรียนรู้ที่จะไม่เป็นศัตรูกับคนทั้งโลก แต่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อมาเป็นศัตรูกับตัวเอง และทำความเข้าใจตัวเอง พัฒนาตัวเองตลอดเวลา พัฒนาตัวเองเพื่ออะไร เพื่อเป้าหมายของตัวเอง เคารพความฝันของตัวเอง เพื่อไม่อยากจะไปเบียดเบียนใคร ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน แล้วบางคนอาจจะมีเป้าหมายความฝันที่ถ้ามันสำเร็จอะมันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนด้วยนะ นี่คือ passion และภารกิจของคุณ เพราะนั้นความน่ารักในตัวคุณ ผู้คนจะสัมผัสถึงว่าคุณน่าเชื่อถือค่ะ คุณลงมือทำจริงค่ะ คุณน่ะคือของจริง คุณไม่ใช่คนที่พูดอวดอ้างอย่างเดียว คุณไม่ใช่คนที่เป็นนิทานเป็นนิยายขายฝัน แต่คุณอะทำจริงให้เห็นจริง ผ่านมาจริง แล้วก็สง่างาม มันเป็นความภาคภูมิใจที่ไม่ต้องบอกกับใครอะว่าผ่านอะไรมา แต่ความภาคภูมิใจของคุณมันมีออร่าที่ทำให้คนอื่นเห็นว่า เออเขาทำมาจริงอะคนเนี้ยจัดการงานตัวเองได้จริง คนเนี้ยใช้ชีวิตมาอย่างดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในจุดที่เขาคู่ควรได้จริง ๆอะผู้คนจะยอมรับความสามารถในตัวคุณค่ะ มาดูต่อ ใบที่2คุณมีความน่ารักแบบนี้ แม่หมอขอดูนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้กำลังใจอะไรคุณ ก็ในเมื่อทำผ่านแล้วอะผ่านภารกิจแล้วอะก็อยู่สวยๆ หล่อๆ happy happy ไปเลย คุณก็จะเป็นผู้เลือกชีวิตได้ไงคะแม่หมอบอกเลยคุณจะ fulfill กับชีวิตมากๆ หลังจากนี้คุณจะรู้สึกเลยว่าทุกอย่างในชีวิตมัน fulfill ต่อให้จะมีหรือยังไม่มีอะไร แต่ทัศนคติหรือวิสัยทัศน์ของคุณมันจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยขาดอะไรไปในชีวิต อยู่ในจุดที่สบายใจอบอุ่นใจและไพ่ใบนี้คือรอแค่หนึ่งถ้วยรอแค่ความรักหรือรอแค่ปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง หรือรอเวลาที่ใช่กับอะไรบางอย่าง แต่ตัวคุณจะไม่ขาดแคลนอะไร พลังในตัวคุณตอนนี้ที่กลับคืนมาคือ คุณรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขและ fulfill ในตัวเอง แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าชีวิตคุณไม่ได้พร่องได้ขาด คุณไม่ได้โหยหา อยู่ในจุดของตัวเองอย่างความภาคภูมิใจและผาสุกเพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ และไอ้ทางที่คุณเอาชนะหรือฝ่าฟันมา มันทำให้คุณอ่ะยิ่งมีความสุขและใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และเป็นผู้เลือกและมีโอกาสดีๆเข้ามาให้เลือกมากมายไพ่ใบนี้คือคนมีเสน่ห์นะรู้ตัวไหมดูไม่เจ้าชู้แต่ดูเจ้าชู้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่ต้องเจ้าชู้เลย ไม่ต้องไปหว่านเสน่ห์กับใคร แค่แสดงผลงาน แค่เปิดเผยความฝันของตัวเอง แค่กล้าทำตามความฝัน แค่กล้าเดินทางในเส้นทางของตัวเองเสน่ห์มาปังๆ ตอนนี้เสน่ห์จับมาก คุณจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มีออร่าจับมากๆค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเราก็เฉยๆแต่แม่หมอบอกแล้วพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รายล้อมรอบตัวคุณ มันทำให้คุณดูมีพลังงานบวก มีความอบอุ่น มีเสน่ห์น่าเข้าหา ดูอยู่ด้วยแล้วมีความเป็นไปได้และมีความสุข เหมือนคนที่มีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม แล้วมันมีพลังงานหรือ charisma บางอย่างที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่า คนคนนี้เป็น rare item น่าเข้าหา น่าเข้าใกล้นะคะมา แล้วพลังงานแบบนี้คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา โอ้ 5ถ้วยค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะ 5ถ้วยเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่า คุณจะดึงดูดผู้คนที่เศร้าเสียใจหรืออกหัก กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต แม่หมอจริง แม่หมอจะพูดนะว่า พลังงานของคุณมัน powerful และมีพลังงานบวกมากๆอะ สิ่งที่คุณจะดึงเข้ามาคือมีทั้งคนที่รัก แล้วมีทั้งคนที่เขาอะรู้สึกนอยกับที่อื่นอะกำลังจะเข้ามาหาคุณ มันเหมือนเขาเพราะคุณดึงดูดหมดเลย ทั้งพลังงานบวกและพลังงานของการติดลม เนี่ยดูดิ เพราะนั้นคุณอาจจะกำลังดึงดูดใครบางคนที่เคยอกหักเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะดึงดูดใครบางคนที่เคยผิดหวังกับชีวิตเข้ามา และแม่หมอบอกว่ามันไม่ใช่การดึงดูดเข้ามาทำร้ายคุณ พวกเขาเหล่านั้นน่ะรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่ง แต่แม่หมอมั่นใจว่าเขาจะไม่เอาพลังงานลบมาให้คุณหรอก เพราะคุณเป็น9ถ้วย แปลว่าอะไร ถ้าเขาจะมาหาคุณก็อาจจะมาขอคำแนะนำ มาขอบคุณ หรือซาบซึ้งใจ เพราะอะไรคะ แม่หมอว่าพวกเขาเหล่านั้นที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ เขากำลังปลงกับชีวิต และเขากำลังหันไปรักตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่กำลังหันกลับไปรักตัวเอง ต้องหาไอดอลที่รักตัวเอง และแม่หมอว่าหนึ่งในไอดอลเหล่านั้นคือคุณ หรือบางคนที่เยียวยาตัวเองยังไม่สำเร็จ หรือกำลังอยู่ในเส้นทางเยียวยาตัวเอง ก็ย่อมจะหาพลังงานของการ healing เยียวยา คุณนั่นแหละเป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่เขาจะมองหา เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำธุรกิจหน้าที่การงานในโซเชียลออนไลน์ network หรือค้าขาย หรือทำสถานที่เกี่ยวกับ หรือทำคอนเทนต์ หรือสถานที่ หรือของกินของใช้ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ลูกค้าจะเข้าไปหาคุณ คนที่อยากจะได้รับบริการความสุขความสบายใจกำลังเข้าไปหาคุณค่ะ แต่พวกเขาเหล่านั้นนะเพิ่งผ่านช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตมาหมายเลข5เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอจะบอกคุณคือ คุณไม่จำเป็นต้องเลียนแบบใคร คุณสามารถให้บริการให้คำแนะนำแสดงผลงานหรือค้าขายในแบบของคุณ เพราะพวกเขาเหล่านั้นน่ะที่เข้าไปหาคุณน่ะเป็นพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้าไปนะคะ ถ้าแม่หมออ่านมาใช่และถูกต้องสำหรับไพ่ใบนี้ ขอไพ่ confirm 1ใบค่ะ Death ค่ะ เป็นไพ่ของคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ Death ไม่ได้แปลว่าตุยนะ เป็นไพ่ของคนอยาก transformation ตัวเองค่ะ โอ้โฮ แล้วไพ่ออกมาบอกว่า โอ้โฮ แล้วไพ่ Hangman เข้ามาด้วย แม่หมอนะจะบอกว่าคุณกำลังจะดึงดูดคนตื่นรู้ คนที่กำลังพัฒนา คนที่กำลังมองโลกเปลี่ยนไปจากเดิมเข้าไปหาคุณ เพราะฉะนั้นอาจจะมีใครมากหน้าหลายตาที่เขากำลังตกผลึกชีวิตอะเข้าไปหาคุณค่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบค่ะ ชัดเจนมาก Emperor พวกเขาเหล่านั้นค่ะ จะกลายเป็นคนที่ทรงพลังในอนาคต โดยผ่านการ healing หรือผลงานของคุณ